ບໍ່ມີປະເທດໃດມີຄວາມສຸກສ່ຳ ສປປ ລາວດອກ ຫຼືມຶງມັກຂ້າກັນຕາຍຄືຄົນໄທ ວ່າຊັ້ນ. ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กะประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมสิมาตอบคอมเมนต์ ที่จริงไม่ได้อยากตอบคอมเมนต์นะ แต่เห็นคอมเมนต์แล้วคือน่าอ่านนะครับ มันน่าอ่านมาก เขาบอกว่า เขาไปคอมเมนต์ในเพจผมนะ ຢ່າເສືອກຫຼາຍ ບໍ່ມີປະເທດໃດມີຄວາມສຸກສ່ຳລາວດອກ ມຶງຄືຊິມັກແຮງເນາະ ຂ້າກັນຕາຍຄືຄົนไทย ถ้าแปลง่ายๆ ก็คือว่าไม่มีประเทศไหนมีความสุขเท่ากับ สปป ลาวดอก หรือมึงชอบฆ่ากันตายเหมือนคนไทยนะครับ แต่คอมเมนต์เขานี่คือผมไม่ตอบนะ แต่ผมจะเอารูปเขาขึ้นมาให้ดู อันนี้คือเจ้าหน้าที่ใน สปป ลาว ทหาร ทำไมผมถึงเอารูปขึ้นมา คือให้ดูไว้นะครับว่าพี่น้อง FC ที่ติดตามผม แล้วก็พี่น้องคนไทยที่ไปเที่ยวใน สปป ลาว การที่ไปเที่ยวลาวเห็นเจ้าหน้าที่ลาวใส่ชุดยูนิฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารหรือข้าราชการทั่วๆ ไปเนี่ย นั่งกินเหล้ากินเบียร์นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ มันเป็นค่านิยม แต่ผมถาม FC หน่อยครับ ในประเทศไทยเนี่ย ใส่ชุดข้าราชการไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์เนี่ยได้ไหม ช่วยกันคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เหมาะสมหรือไม่ ตั้งแต่ที่ผมอยู่ที่เมืองไทยผมไม่ค่อยเห็นนะ พฤติกรรมแบบนี้ไม่ค่อยมี แต่ใน สปป ลาวบ้านผมเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นค่านิยม เวลาไปเที่ยวลาวก็จะเห็น เห็นไหม คนไหนที่ใส่ชุดตำรวจหรือทหาร หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็แล้วแต่นะ <laughs> คือถ้าใส่ชุดยูนิฟอร์มเนี่ย แล้วไปนั่งกินเบียร์ มันรู้สึกว่ามันหล่อ มันเท่ มันกำลังอวดให้คนเห็นว่ามีงานทำ มีตำแหน่งการงาน กินเบียร์ก็ยิ่งเพอร์เฟกต์เข้าไปใหญ่อีกนะครับ คุณก็จะเห็นนะ แต่ขาดอย่างเดียวคือพวงกุญแจ ถ้ามีพวงกุญแจห้อยอีก โอ้โห แม่งโคตรเท่เลย สาวๆ นี่กรี๊ดนะครับ เพราะว่ามันเป็นค่านิยม ไม่ได้ปลูกฝังว่านี่มันเหมาะสมหรือไม่ นี่คือมันไม่ได้แปลกนะครับทุกคน ที่สถิติในอาเซียนเนี่ย ประเทศลาวเป็นประเทศที่ดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุด อายุน้อยที่สุดด้วย ขึ้นชื่อก็คือ สปป.ลาว คุณดูข้าราชการเป็นตัวอย่าง เหมาะสมหรือไม่ แล้วอีกอย่างเวลาไปเที่ยวใน สปป.ลาวนะ ร้านคาราโอเกะทั่วๆ ไปเนี่ย ก็จะเป็นพวกข้าราชการนี่แหละนะครับ ยิ่งขับรถข้าราชการไป ป้ายทะเบียนข้าราชการนะ โอ้โห หล่อเท่ชิบหาย แล้วก็ไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์ เรียกเด็กมานะครับ เด็กดริงก์อายุ 15 16 ไม่ถึง 18 นะ คือใช้บริการสบายๆ อันนี้คือพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ใน สปป.ลาว ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมนะ คุณจะเห็นนะ ไปเที่ยวลาวเห็นเลย ทุกอำเภอทุกจังหวัดในประเทศลาว เขาไม่ได้บอกสอนกันนะว่าเหมาะสมหรือไม่ นี่คือสังคมในประเทศลาวมันเสื่อมเพราะอะไร เสื่อมเพราะอย่างนี้ไงนะครับ ยิ่งบางคนยิ่งหนักนะ เวลาที่ไปกินไปเที่ยวไปดื่ม เวลาขับรถฝ่าไฟแดงหรือทำผิดกฎหมายเนี่ย ชอบเอารถป้ายข้าราชการในลาวไปโชว์นะครับ อวดว่าตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการแบบอยู่เหนือกฎหมาย มันไม่ได้เหมือนอยู่ที่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยเนี่ย โอ้โห ถ้าจะนั่งกินเหล้ากินเบียร์เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ถอดชุดยูนิฟอร์มเอาไปไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวสังคมก็จะวิจารณ์ไม่เหมาะสมนั่นนี่ แต่นี่คือ สปป.ลาว เขาบอกว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่สงบ ไม่วุ่นวาย ไม่ฆ่ากันตายเหมือนประเทศไทยนะครับ อันนี้คือในความรู้สึกที่เขาถูกปลูกฝังกันมาพวกคอมมิวนิสต์ลาว อะไรอะไรวุ่นวายก็คือไทย แต่ถามว่าความเจริญการพัฒนาได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยไหม ถามคำถามแค่นี้แหละ มันก็รู้ดีนะ ไอ้พวกนั่งอยู่อย่างนี้เนี่ย ในที่สาธารณะนี่เนี่ย นี่นั่งกินเหล้ากินเบียร์เนี่ย ชุดทหารล้วนๆ หมดเลย ไปดูอีกในเฟซหนึ่งนะครับ บรรดาเฟซไอ้คนที่เป็นทหารใน สปป.ลาว เป็นตำรวจก็แล้วแต่ บางทีเนี่ย โอ้โห เขาถ่ายกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ยิ่งยกเบียร์ใส่กันเป็นลังๆ ดื่มแข่งกันเนี่ย โอ้โห อยู่ในชุดตำรวจเนี่ย กำลังสื่อให้เห็นว่าในสังคมลาวสมัยเด็กนะครับ สมัยผมอยู่ที่ลาวใช่ไหม คือคนกินเหล้ากินเบียร์มันก็รู้สึกว่า เออ เป็นผู้ใหญ่แล้ว โตแล้ว สามารถกินของมึนเมาได้ ดูเท่มาก เก่ง แต่เด็กๆ เนี่ยมันเห็นแล้วมันก็ต้องตาม สังเกตไหมสมัยเด็กเนี่ย สมัยผมเด็กนะ อยู่ใน สปป.ลาว เวลาที่เขาจัดงาน งานบุญ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คืองานกาชาด เขาจะมีรำวง ใช่ไหมครับ ช่วงค่ำๆ ไปจนถึง 4-5 ทุ่ม เมื่อก่อนเนี่ยเด็กไม่ค่อยมีนะ เมื่อก่อนมีแต่รุ่น โอ้โห 18 ขึ้น 20 ขึ้น นั่งจองโต๊ะกัน ทุกวันนี้ครับ ตั้งแต่หัวค่ำนะ เด็กประถมมัธยมใน สปป.ลาว เด็กนะ เด็กนักเรียนเนี่ยนะครับ ไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์ จองโต๊ะ แล้วผมไม่เข้าใจว่าคนที่จัดงาน ทำไมเขาขายเบียร์ให้เด็ก ทำไมเขาให้เด็กจองโต๊ะ ประเพณีทุกวันนี้เนี่ยคือมันไม่เหมือนเมื่อ 30-40 ปีก่อน เมื่อก่อนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เต้นรำวงกันเป็นคู่ มันเป็นวัฒนธรรมที่ดูสวยงาม แต่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยมี เด็กประถมมัธยมมันจองหน้าเวทีถือเบียร์เมากัน อันนี้คือสังคมลาวมันเป็นเพราะมันมีข้าราชการที่ทำพฤติกรรมแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมนะครับ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า อนาคตประเทศลาวเนี่ย มันล้าหลัง มันไม่พัฒนา เพราะมันมีเจ้าหน้าที่ลาวบางตัวใน สปป. ลาวนี่มีพฤติกรรมแบบเนี้ยนะครับ สำหรับเขาอาจจะหล่ออาจจะเท่ แต่ไม่มีประเทศไหนที่เขาทำกันแบบนี้นะ นอกจาก สปป. ลาว ก็อยากจะฝากถึงนายกรัฐมนตรีลาวเนี่ย พฤติกรรมหรือค่านิยมแบบนี้มันต้องยกเลิกแล้ว วันดีคืนดีคุณจะเห็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดตำรวจหรือทหารลาวนอนข้างฟุตบาท แล้วเมาก่างอย่างนี้ครับ มันก็เห็นมาเยอะแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมอยากจะบอกว่าความคิดและสันดานของพวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย มักจะเป็นแบบนี้ มักจะดูว่าตัวเองนี่อยู่ในประเทศที่ดีแล้ว สงบแล้ว แต่คำว่าสงบและมีความสุขของเขาเนี่ย มันมีไหมว่าคำว่าสิทธิเสรีภาพ มันเจริญจริงหรือเปล่า ความสุขก็คือถ้าในความคิดผมนะ ความสุขที่เขากำลังมีอยู่ตอนนี้มันเหมือนคนที่อยู่ในความกันดารนานเกินไป มันก็เลยแยกไม่ออก อันไหนเจริญ อันไหนพัฒนานะครับ อันนี้คือมันแยกไม่ออกนะ ไอ้พวกนี้คือมันถูกเลี้ยง หรือถูกล้างสมองมาตั้งแต่เด็กนะครับ มันก็เลยคิดไม่ได้นะครับ เขาเลี้ยงให้กินยุงกินหญ้าแบบมันก็กินไปเรื่อยเปื่อยไป มันก็คิดว่าคืออาหารนะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ